สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานดีๆบวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ถ้าให้ไม่เป็นไม่เป็นไรเลยนะคะนะคะและถ้าอยาก support ทางตรงใต้คอมเมนต์เลยนะคะหรือถ้าใครอยาก add ไลน์ดูดวงตามนี้เลยนะคะถึงวันที่สิบสามนี้เองนะคะทุกคนคะมาค่ะวันนี้เช้านี้นะคะเมื่อคืนฝนตกนอนชุ่มฉ่ำกันเลยใช่ไหมคะทุกคนเราก็เลยตั้งชื่อว่าเรื่องที่ไม่คาดฝันใดจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องที่ไม่คาดฝัน ไกลเกินฝันใดจะเกิดขึ้นกับคุณแด่คุณที่เข้ามาดูคลิปนี้นี่เป็นวันดีๆมันจะมีเรื่องที่ไม่คาดฝันที่ไกลเกินเอื้อมนะคะสำหรับคุณจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้เวลาใกล้นี้อาจจะเป็นหลังจากดาวพฤหัสย้ายก็ได้นั่นเองนะคะหรืออาจจะช่วงดาวตีเทพทั้งสามดวงย้ายก็ได้นั่นเองนี่คือเรื่องที่ไม่คาดฝันและไกลเกินฝันนะคะเรื่องใดจะเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้ก่อนนี้ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์ที่ประทับในที่นี้นะคะมาช่วยกันเปิดนั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาดูค่ะนะคะเรื่องที่ไม่คาดฝันและมันไกลเกินฝันที่คุณจะคาดถึงจะคือสิ่งใดนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะก่อนที่จะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันจบแล้วค่ะเรื่องที่ไม่คาดฝันเรื่องที่ไกลเกินฝันอุปสรรคปัญหาต่างๆกำลังจะจบลงนั่นเองแม่หมอขอปรับแป๊บนึงนะคะโอเคค่ะแม่หมอปรับแล้วค่ะความผิดหวังความเสียใจความอกหักทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาชีวิตนะคะความอ่อมความยมทั้งหมดกำลังจะจบสิ้นออกจากชีวิตคุณการเปลี่ยนแปลงใหม่แสงสว่างแห่งวันใหม่อย่างที่คุณไม่คาดคิดเลยว่าคุณจะได้หลุดพ้นออกจากบ่วงกรรมบ่วงเวรณตอนนี้เรื่องที่ไม่คาดฝันนะคะคุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะถ้าคุณเจอปัญหาธุรกิจล้มละลายหรือว่าธุรกิจคุณมีปัญหาหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามที่มันคุณคิดว่ามันหนักหนาสาหัสแล้วณช่วงเวลานี้มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านชีวิตของคุณจะได้เจอแสงสว่างใหม่ๆสักทีนะคะชื่อเสียงกียรติยศของคุณจะกลับคืนมาอีกครั้งและกลับมาดีมากกว่าเดิมนั่นเองค่ะและในเวลานี้ตอนนี้ช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณคะช่วงเวลานี้ตัวตนของคุณเป็นอย่างไรคะนะคะณช่วงเวลานี้นะคะตัวตนจิตวิญญาณของคุณเป็นอย่างไร พร้อมจะได้รับโอกาสนี้เรื่องที่ไม่คาดฝันของคุณก็คืออุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ณขณะนี้กำลังจะจบลงและในสถานการณ์ตอนนี้คุณกำลังเจอสิ่งใดก่อนที่เรื่องนี้จะจบลงคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะคุณเตรียมตัวรับความสุขความอุดมสมบูรณ์นี่คือเก้าถ้วยความสุขนะคะความสุขเต็มเปี่ยมภพตนุของคุณนะคะความสุขที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะสถานการณ์ตอนนี้คุณจงสร้างความสุขให้กับตัวเองเติมพลังความสุขเติมไฟให้กับตัวเองไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์หนักขนาดไหนอย่าลืมกอดตัวเองให้แน่นๆอย่าลืมรักตัวเองเพราะเวลานะคะที่เราเหน็ดเหนื่อยเราทุกข์เราอ่อมเรายมคนที่ปลอบใจเราคนแรกคืออ้อมกอดของเราเองนะคะคนที่ กอดเราคนแรกคืออ้อมกอดของเรานะคะคนที่ห่วงใยเราคนแรกคือตัวเราเองนั่นเองนะคะนะคะและนี่คือสิ่งที่ไพ่มาบอกนั่นเองเตรียมรับความสุขถ้าคุณมีความสุขความทุกข์จะไม่เข้าหาถ้าคุณรู้ว่าความทุกข์จะเข้ามาหาให้เปลี่ยนพลังงานไปดูอะไรก็ได้ที่ทำให้ตัวเองมีความสุขนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดฝันความสุขครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเข้ามาหาคุณพ่อแม่ครอบครัวของคุณสิ่งที่คุณปรารถนานี่คือชัยชนะแห่งความสำเร็จสี่ไม้เท้าบ้านจะต้องมีสี่เสาเหมือนชีวิตคนเราถ้าขาดนะคะเสาใดเสาหนึ่งไปมันก็จะเอียงและพังทลายลงนี่คือความสุขที่ครั้งใหม่ที่คุณกำลังจะได้มาณช่วงเวลานี้สิ่งที่ไม่คาดฝันสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดขึ้น ชื่อเสียงของคุณจะกลับมาสิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าฉันจะมีชื่อเสียงขนาดนี้เลยเหรอและสิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะนะคะนี่คือครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุข อีกครั้งหนึ่งในเร็ววันนี้มันไกลเกินที่คุณจะเอื้อมถึงแต่มันถึงคุณแล้วค่ะแค่คุณมีพลังงานที่ดีนั่นเองนะคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนี่คือนี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดฝันแต่ถ้าคุณมีพลังงานที่ดี การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะทำให้คุณรวยรวยรวยซ้ำรวยซ้อนรวยอู้ฟู่นั่นเองนะคะจะเริญรุ่งเรืองลาภยศมั่งคั่งร่ำรวยนะคะมากกว่า มั่วมากกว่าเดิมเป็นหลายเท่าเป็นหลายเท่า แม่หมอตื่นเต้นนะคะเช้าอยู่นะคะเป็นพันๆเท่านั่นเองนะคะนี่คือความสุขลูกหลานของคุณวงตระกูลของคุณก็จะเตรียมเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขนั่นเองนะคะต่อค่ะ ความขาดแคลนนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน นับจากนี้นะคะ ความเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะมาเปลี่ยนแปลงให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน แต่เมื่อคุณได้มีความสุขนะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ บางคนนะคะ ชีวิตจะพลิกผันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงดูแลรักษาเงินในกระเป๋าให้ดี ในร้ายมีดี ในดีมีร้าย บางคนพลิกชีวิตจากเป็นเศรษฐีกลายเป็นไม่มีเงิน บางคนจากกลายเป็นไม่มีเงินจะกลายเป็นเศรษฐี อันนี้คือเรื่องที่ไม่คาดฝันนั่นเองนะคะ เหรียญยังมีสองด้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณเจอมานะคะ ความทุกข์ที่คุณเจอมาไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตาม นับจากนี้ให้คุณรู้ว่าขนาดเหรียญยังมีสองด้าน เมื่อด้านหนึ่งคว่ำลงด้านหนึ่งก็ต้องหงาย นั่นแหละค่ะ สัจธรรมชีวิต ทำไมนะคะ ทุกประเทศต้องสร้างเหรียญมีสองหน้า ให้ดูว่าสัจธรรมชีวิตของคนเรานั่นเอง นี่คือปรัชญา ปรัชญาที่แฝงไปด้วยในเหรียญของแต่ละนะคะ เหรียญยังมีสองด้าน นี่คือปรัชญาปรัชญาล้วนๆ ถ้าใครมองดีๆจะรู้ว่าชีวิตคนเราก็เหมือนเหรียญนะคะ พอเหรียญหนึ่งคว่ำลงเหรียญข้างหน้าหัวก็เกิดขึ้น พอนี้คว่ำนี่ค่ะ ด้านก้อยก็เกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จบ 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 จบเลยค่ะ จบเลยค่ะ นะคะ นี่คือเตรียมตัวเฉลิมฉลอง คุณจะได้หลุดพ้นออกจาก ถ้าคุณได้รู้สัจธรรมของชีวิต เหรียญยังมีสองด้าน ทำไมแม่หมอหยิบเหรียญ พอดีเหรียญมันอยู่ตรงนี้พอดีค่ะ มันไม่ใช่เรื่องความบังเอิญ แต่อยู่ดีๆ แม่หมอก็เอาเหรียญมาวางไว้ ซึ่งไม่รู้เลยว่าจะเอา เอาเหรียญพวกนี้มาเปรียบเทียบเป็นปรัชญาให้กับทุกคน นั่นเองค่ะ และนี่คือนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองความสุขสิ่งที่ไม่คาดฝันจากสิทธิ์จากที่นะคะขาดแคลนอาจจะขาดสภาพคล่อง นับจากนี้นะคะ คุณจะมีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บจนถึงลูกหลานวงตระกูลเก่าของคุณนั่นเองค่ะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ไม่มีอะไรดีเท่านะคะ ไม่มีอะไรดีเท่าสามถ้วยอีกแล้วค่ะ สามถ้วยคือการเฉลิมฉลอง บางทีคุณอาจจะนะคะ ได้ไปงานแต่งไปงานมงคลดีๆ นั่นเองนะคะ ชีวิตที่อ่อมที่ยมของคุณมันจะหมดไปแล้วค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้มันคือเวทีของคุณ เวทีนี้ ณ บัดนี้นะคะ ช่วงเวลานี้มันคือเวทีของคุณแล้ว นี่คือ Page of Pentacles คุณจะหาความรู้ใส่ตัว คุณจะหาความรู้ทางด้านการเงิน แล้วนำความรู้นั้นมาสร้างเป็นเงิน เป็น Passive Income ให้กับคุณมีเหลือกิน เหลือใช้ เหลือเก็บจนตลอดชีวิตของคุณ ไม่จำเป็นจะต้องแต่งงานก็ได้ แต่คุณจะต้องแต่งงานแน่นอนค่ะ เพราะสิบเหรียญคือไพ่แห่งครอบครัวแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยทั้งครอบครัว นั่นเองค่ะนะคะ นี่คือนะคะ Page of Pentacles นั่นเอง การเงินของคุณจะไม่มีทางสะดุดอีกแล้ว นี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดฝันว่าชีวิตคุณจะมั่งคั่งร่ำรวยได้ถึงขนาดนี้ แล้วเงินที่ไหลมา มันไหลมาจากไหน มันไหลมาจากความที่คุณมีความอดทนและพยายาม คุณได้เปลี่ยนแปลงชะตาตัวเองแบบไม่คาดฝันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน The Devil นะคะ เมื่อคุณมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ คุณก็อย่าไปใส่ใจคำพูดของคนบางคน และเรื่องอารมณ์ เรื่องการมัวเมานะคะ The Devil นี้มาสอนนะคะ ว่าให้คุณอย่านะคะ อย่า อย่า อย่าลุ่มหลง อย่ามัวเมานะคะ กับคำพูดคำจาของคน หรืออะไรต่างๆ ที่มันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ แล้วเรื่องระวังเรื่องอารมณ์ เรื่องครอบครัว เราบอกแล้วนะคะ เวลาเราทุกข์ คนที่ทุกข์กับเรามากที่สุด คือตัวของคุณที่อยู่ในหน้ากระจก เพราะฉะนั้นใครจะว่าเราดี ใครจะว่าเราร้าย ก็แค่ไม่รับฟัง ถือถ้าคุณรับฟังก็รับฟังเฉยๆ แต่อย่าเอาเก็บมาคิดในสมองนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือรางวัลแห่งชีวิต รางวัลแห่งความอดทน รางวัลของผู้ที่มีความเพียรพยายาม เลือกแล้วนะคะ ท่านเลือกแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกแล้วว่าจะส่งสิ่งนี้มาให้คุณนะคะ จักรวาลเลือกแล้วว่าจะส่งความสุขทางด้านการเงินมาให้คุณ เรื่องที่ไม่คาดฝันของคุณ ก็คือด้านการเงินนั่นเองค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นี่คือความสุขนะคะ นี่คือ ดี เอ็ม Page ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณเตรียมตัวมีเบบีได้เลยค่ะนะคะ ถ้าคุณแต่งงานแล้วนะคะ แต่ถ้าใครมีอายุมากๆแล้ว ความสุขของคุณจะกลับมามีความสุข เหมือนคุณกำลังจะมีเบบีนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครเป็นคนโสดนะคะ โสดแบบสวยๆ คุณจะได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ความขาดแคลนแน่นอนค่ะ มหาราณีมาถึงแล้วนะคะ ถ้าคุณไปขอพระแม่ธรณีหรือพระแม่ลักษมี ช่วงนี้โอกาสดี ถ้าคุณไปขอมาแล้ว สิ่งดีๆกำลังจะหนุนนำ คุณอยากได้เงินกี่ล้านกี่ล้าน รอเลยค่ะ ช่วงจังหวะนี้สิ่งดีๆ เทพเจ้าทั้งหลายต่างก็มาหนุนดวงคุณ ถ้าไม่หนุนไม่มาหนุนดวงคุณจริงๆ คุณจะไม่ได้เจอ ไม่ได้เจอแสงสว่าง ไม่ได้พบโอกาสดีๆ ณ ไพ่นี้ที่มาสื่อนั่นเองต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะถ้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามนะคะ เตรียมตัวคุณจะได้ไปงานเฉลิมฉลองแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นผู้หญิงคุณจะได้นะคะ เดินทางนะคะ ไปงานแต่งหรืองานอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณสวยมีออร่า คนในงานเขาจะชมคุณว่าทำไมคุณสวยจังเลย และคุณจะได้บางคนจะได้รับตำแหน่งใหม่ ตำแหน่งงานใหม่ๆนะคะ ตำแหน่งที่ใหญ่ที่สุดนั่นเอง ถ้าเป็นนักธุรกิจนับจากนี้นะคะ นักธุรกิจสาวสวย นักธุรกิจที่มีออร่า นั่นเองนะคะ นี่คือแล้วคุณก็เป็นคนที่เรียนรู้อะไรผ่านชีวิตมาเยอะมากแล้วนั่นเอง สิ่งที่คุณจะได้รับนับจากนี้คือความสุขนั่นเองค่ะ นี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดฝัน แต่ถ้าใครเป็นคุณแม่นับจากนี้คุณจะรักตัวเอง ถามว่าคุณรักลูกคุณไหม คุณก็รักนะคะ รักครอบครัวนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นับจากนี้นี่คืออะไรคะ นี่คือราชาถือดาบ นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายบารมีของคุณมาถึงแล้วนั่นเองนะคะ ความสุขที่คุณจะได้รับนับจากนี้นะคะ โอกาสการงานของคุณมาถึงแล้ว บารมีของคุณบังเกิดแล้ว ถ้าคุณเป็นผู้ชาย สิ่งที่คุณไม่คาดฝัน มันเกินฝัน มันเกินฝันคุณแล้วค่ะ เพราะนับจากวินาทีนี้ต่อไป สิ่งไหนๆก็ตามที่มันเป็นของคุณ มันจะกลับมาเป็นของคุณและมันจะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดฝัน แต่มันเหนือเหนือความคาดฝันของคุณว่าอุปสรรคปัญหาที่คุณเจอนะตอนนี้ มันกำลังจะหายสิ้นไปจากชีวิตคุณ แต่ถ้าคุณยังสร้าง ทุกคนมีวัฏจักรนะคะ เจ้ากรรมนายเวรเสมอ เพราะฉะนั้นให้เรียนรู้เวลาที่บทเรียนมาสอนอะไรบทเรียนชีวิตมาสอนอะไรกับคุณ ให้คุณศึกษาแล้วอย่ากลับไปทำซ้ำแค่นั้นพอค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตเหมือนได้เกิดใหม่นะคะ ชีวิตคุณเหมือนได้เกิดใหม่ค่ะ The Fool คุณจะได้ปลดล็อกทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้รับอิสระนะคะ อิสระทั้งเรื่องการงาน การเงิน นี่คือความสุขครั้งใหม่ ที่คุณไม่คาดฝันว่าคุณจะได้มากขนาดนี้เลยเหรอ คือความสุขเหมือนเกิดมาเป็นเด็กใหม่ๆนะคะ ที่เป็นสดใสบริสุทธิ์แบบนั้น นี่แหละค่ะ สิ่งที่คุณจะได้มา แล้วถ้านะคะ บอกเลยว่าถ้าใครเตรียมตัวจะมีเบบี คุณมีเบบี คุณมีเบบีแน่นอนค่ะ คุณมีเบบีแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะ แต่ถ้าใครที่มีอายุมากแล้วนะคะ ถ้ามีลูกมากอาจอาจจะมีหลานนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ห้าดาบนะคะ อุปสรรคความพ่ายแพ้ อุปสรรคปัญหาที่คุณเจอณขณะนี้อยู่ดีๆห้าดาบออกมานะคะ สิ่งที่คุณเจอนะคะกำลังจะมาลายหายสิ้นนะคะ รางวัลของคุณกำลังจะได้รับสิ่งต่างๆ ห้าดาบก็คือห้าดาบนะคะ ไม่มีอะไรที่มันจะมาต้านทานคุณได้ ปัญหาที่คุณเจอมาหนักคือ The Tower และชื่อเสียงของคุณนับจากนี้ คุณเป็นคนอึดทนอยู่แล้วค่ะนะคะ นับจากนี้นะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝันมีแต่สิ่งดีๆจะเข้ามาบอกตัวเองแบบนี้ สิ่งที่เกินฝันของคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ นี่ค่ะ นี่คือค่ะ คือความสุขที่คุณจะได้ ที่ผ่านมานะคะ คุณเจอเรื่องราวหลายๆ หลายๆอย่าง แต่คุณก็ผ่านมาได้ ร้ายที่สุดในชีวิตคุณก็ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นความสุขในชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ถ้าคุณเป็นผู้ชายวาสนาราชาโชคมาถึงคุณแล้ว ความมั่งคั่งร่ำรวยมาถึงคุณ ณวิธีนี้นะคะ อาจจะหลังคุณจะมีโชค คุณจะมีคุณจะมีโชคลาภแบบฟุกๆตลอดทั้งปีนะคะ คุณผู้ชายนะคะ ถ้าคุณทำอ่าเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรอย่างเงี้ย ยิ่งดีนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ยิ่งคุณผู้หญิงนะ ถ้านะคะ คุณผู้หญิงบางคนนะคะ คุณจะมีเบบีและที่สำคัญสามีคุณจะเปย์คุณหนักมากนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 อุ้ยดีใจจัง ขอบคุณค่ะ ขอบ นี่คืออะไรคะ นี่คือหกถ้วย ความสุขที่คุณจะได้รับมาอีกครั้ง สิ่งที่ไม่คาดฝัน มันไกลเกินฝันคุณไหม ชีวิตของคุณไม่คิดว่าคุณจะหาทางออกแสงสว่าง ชื่อเสียงคุณจะกลับมาอีกครั้ง นี่คือความสุข ความสุขครั้งยิ่งใหญ่ที่มันไกลเกินฝันของคุณ มันจะเป็นจริงไหม มันเป็นจริงสิคะ เพราะไพ่นี้ออกมาเพื่อคุณโดยเฉพาะ แต่ไพ่นี้เป็นของคุณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องลงมือทำด้วยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะนะคะ ความสุขสร้างความสุขให้ตัวเอง สิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียนเป็นบททดสอบแห่งชีวิตและนะคะ มันกำลังจะผ่านพ้นไปเหมือนเมฆลอยครึ้มอยู่เต็มท้องฟ้า เมื่อฝนซาฝนหมดนะคะ เมฆนั้นก็สลายไปเหลือแต่ท้องฟ้าที่สดใสและสวยงามเหมือนดัง เดอะฟูนี่แหละค่ะ ต่อค่ะนะคะ นี่คือหกนะคะ นี่คือหกถ้วย คือความสุขครั้งใหม่ชีวิตครั้งใหม่ ถ้าใครอยากมีรัก คุณจะได้กลับมีความสุขอีกครั้งในหลายรอบรอบปีเลยนั่นเองนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เคยมีความรัก ความรักคนเก่ายังคงคิดถึงคุณอยู่ แต่ถ้าคุณจะไม่เอาคนเก่าก็ได้ หรือคุณจะได้กลับไปทำงานในสิ่งที่คุณรักนั่นเองค่ะ ต่อค่ะนะคะ แล้วไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่คุณไม่คาดฝันจะเกิดขึ้นกับคุณ และมันคือเรื่องจริงในชีวิตคุณนับจากนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 สาธุ สาธุ สาธุนะคะ นี่คือเศรษฐี นี่คือไพ่แห่งเศรษฐี เก้าเหรียญ ความสุขที่ ความสุขที่คุณคาดหวัง ความสุขที่คุณปรารถนามาเนิ่นนานนั่นเองนะคะ มันคือของคุณ อะไรที่เป็นของคุณ มันจะเป็นของคุณ ให้คุณมีพลังงานที่ดี ยิ้มตลอดเวลา มีความสุขตลอดเวลา แม้บางสิ่งบางอย่างมันจะมาเข้านะคะ รบกวนจิตใจเราก็ตามแต่ และนี่คือเมื่อคุณมีพลังงานที่ดี คุณคิดทำสิ่งใด คุณก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ นี่คือเก้าเหรียญนั่นเองนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวย ความเป็นมหาเศรษฐี คุณจะมีรายได้จากไหนคะ เก้าเหรียญคุณจะมีรายได้จากเป็นค่านายหน้าค่าคอมมิชชั่น หน้าที่การงานของคุณธุรกิจโปรเจกต์ต่างๆ ที่เป็นเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ การลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างนั่นเองค่ะ แล้วไงต่อคะนะคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นับจากนี้นี่คือหกดาบ หกดาบคุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ออกจากหลุมดำในชีวิตแล้วนั่นเองนะคะ วิบากกรรมของคุณได้จบแล้ว นี่คือบันไดก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ของคุณนั่นเองชีวิตที่มีแต่ความสุขแบบนี้ค่ะนะคะ ชื่อเสียงของคุณจะกลับมา มีชื่อเสียงและโด่งดังอีกครั้งนะคะ บัลลังก์ของคุณกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตคุณนั่นเองนะคะ และก็จงพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่มีศักยภาพมากกว่านี้นั่นเองนะคะ ต่อค่ะ อุ๊ยไพ่สวยมากเลยอ่ะทุกคน ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ยิ่งถ้าคุณเป็นผู้หญิง นะคะ บารมีคุณเหมาะสมแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงนะ คุณเจออุปสรรคปัญหาคุณสู้อยู่คนเดียว นับจากนี้วาสนาวาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้วนะคะ นับจากนี้นะคะ ถ้าคุณเพราะว่าผู้หญิงกับผู้ชายที่เป็นราชาถือดาบ และราชินีถือดาบเนี่ย จะเป็นคนพูดตรงๆ จะเป็นคนที่บางทีก็คิดว่าคำพูดตรงอ่ะมันจะไม่ได้ไปทำร้ายใคร แต่ที่จริงมันทำร้ายใครหลายๆคนนะคะ ด้วย ด้วยความไม่ได้ตั้งใจนั่นแหละ เพราะฉะนั้นลองเปลี่ยนคำพูดดู คิดก่อนพูดไม่ใช่พูดแล้วค่อยคิดนั่นเองนะคะนะคะ ลองใช้คำว่าคะขาอย่างเงี้ยครับ เออเอานี้ให้พี่หน่อยครับ อะไรเงี้ยนะคะ ลองเปลี่ยน mindset แบบนี้ดูแล้วนะคะ บารมีของคุณจะยิ่งใหญ่มากกว่าเดิม นั่นเองแม้แต่ผู้มีบารมีมากล้นยังใช้สรรพนามเวลาพูดกับราษฎรยังใช้คำว่าใช้คำว่าคะเลยนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ ทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โลกใบใหม่ โลกใบใหม่ของคุณเกิดขึ้นแล้ว นับจากนี้นี่คือสิ่งที่คุณปรารถนา เรื่องที่ไม่คาดฝัน สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้น นี่คือแผนที่ชีวิตของคุณ สิ่งที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งที่ไกลเกินฝันคุณ แต่มันอยู่ในฝัน มันอยู่ในฝันและดึงออกมัน มันออกมาให้เป็นความจริงนะคะ และมันจะเป็นของคุณอย่างง่ายดายนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ความสุข การงาน การเงินมาเสนอต่อหน้าคุณแล้วค่ะนะคะ ต่อค่ะ เดเด ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ชีวิตใหม่ ชีวิตใหม่ที่สดใสและสวยงามนะคะ นี่คือไพ่ที่ดีที่สุดนะคะ พลังงานนี้คือดีที่สุดนะคะ มีไพ่ร้ายไหม มีค่ะ ไพ่ร้ายมีค่ะนะคะ มีแค่นะคะ เนี่ยค่ะ ห้าดาบเท่านั้น The Devil คือระวังเรื่องอารมณ์เท่านั้น ชีวิต The Death The Death นี่คือการเปลี่ยนผ่านชีวิตที่ยากแค้นของคุณนะคะ เราขอไว้ตรงนี้ นับตั้งแต่นี้ชื่อเสียงของคุณจะมีแต่ชื่อเสียงที่โด่งดังกังวานหกหกนะคะ การงานเจริญรุ่งเรือง ชื่อเสียงของคุณก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองนั่นเองนะคะ ชะตาของคุณพลิกเลยค่ะ พลิกแบบฟ้าผ่า พลิกแบบฟ้าผ่าเพราะอะไรคะ เพราะ The Tower พลิกฝันแบบพลิกผันแบบฟ้าผ่านั่นเองนะคะ ดวงชะตากลางด้านการเงินนะคะ โชคลาภทางด้านการเงิน ธุรกิจการงานของคุณนับจากนี้จะมีชื่อเสียงโด่งดังก้องกังวานไปทั่วโลกไปทั่วโลกเลยนะคะ นี่คือการงานของคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกนั่นเองนะคะ แล้วการเงินการทองของคุณก็จะหลั่งไหลเข้ามานะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นคุณได้หลุดพ้นออกจากนะคะ ห้าดาบแล้วนั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ คุณได้หลุดพ้นออกมาจากห้าดาบ คุณได้พัฒนาตัวเอง ชีวิตใหม่ของคุณได้เกิดขึ้นแล้ว นั่นเองนะคะ ครอบครัวที่มีความสุขของคุณนะคะ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ เปลี่ยนแปลงในทางที่ดี บารมีของคุณบังเกิดแล้ว นั่นเองนะคะ ชื่อเสียงเงินทองของคุณบังเกิดแล้วนั่นเอง ชีวิตใหม่ โลกใบใหม่นะคะ ของคุณได้เกิดแล้ว นั่นเองค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอขอไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกคนรับสิ่งดีๆ สิ่งที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้นกับคุณ คุณมีบารมีทั้งผู้ชายและผู้หญิง บารมีเหลือล้น ถ้าเปรียบเทียบก็ที่สุดของที่สุดแล้วนะคะ การที่ได้เป็นมหาราลานีถือดาบคือเก่งทั้งบูเก่งทั้งบุญนั่นเอง ราชาถือดาบก็เหมือนกันค่ะ เก่งทั้งบูเก่งทั้งบุญ กว่าที่จะเป็นราชาถือดาบ เขาต้องผ่านอะไรเยอะแยะมากมาย เหมือนขนเบ้งนั่นเองนะคะทุกคน อันนี้ก็เหมือนเง็กเซียน อ่า เหมือนอะไรนะคะ เหมือนซูสีไทเฮาหรือปูเช็คเทียนใช่ไหมคะ ปูเช็คเทียนใช่ไหมคะ ที่เป็นผู้หญิงนั่นแหละค่ะนะคะ ก็จะเหมือนแบบนั้นแหละค่ะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ